สวัสดีครับเอิร์ธ 405 นะครับ ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับวันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย มาหมายลับ พามาเก็บหมายลับนะฮะ เก็บเชื้อจุลินทรีย์แบบว่าโคตรครบเพราะตรงนี้มันเป็นป่าเก่า เป็นป่านนทบุรีที่มีการปลูกทุเรียน แต่ว่าก็ล้างไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นป่าโดยสมบูรณ์นะครับ ก็มาชวนมาเก็บเชื้อจุลินทรีย์ที่มันแบบมีความแข็งแรง แล้วก็เราจะเก็บไปให้กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ช่วงนี้มาตามมาเลยจะเห็นว่าสองข้างนะครับ จะมีการทำสวนแบบร่องน้ำนะฮะ จะเห็นคู ขุด ร่องน้ำ อุณหภูมิ เมื่ออยู่ข้างนอก ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า เมื่อเข้ามาข้างในเนี่ยเย็นมากเลย เย็นจนเราจะรู้สึกว่าขนลุกขนลุกเลยว่ามันเย็น นี่จะเห็นข้างๆนะฮะถ้ามองทางซ้ายมือจะเห็นเป็นแบบทำสวนเก่าๆอย่างเงี้ยทำผลผลิตอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบป่าโดยสมบูรณ์ นี่จะเห็นคุณภาพของใบนะครับ ใบไม้ที่เป็นป่าอย่างเงี้ย ดูว่าใบเนี่ยจะไม่เกิดอาการแบบไม่บ่งบอกถึงว่าเป็นโรคอะไรเลย เพราะว่าใบเนี่ยเข้มมากเลย อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่พอ มันก็มีร่องรอยของการโดนกัดโดนแมลงกัดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่มีอาการว่าโดนเชื้อราเชื้ออะไรเงี้ยครับทั้งที่น้ำก็ขังอยู่อย่างนี้นะครับ นี่จะเห็นแบบสภาพป่าเลยเย็นเย็นกว่าข้างนอกประมาณ 5 องศาได้นะครับ เย็นมากป่าเดินต่อนี่เป็นเส้นทางแบบเก่าๆเดินไป อันนี้วิธีการเก็บเชื้อของเราก็คือเราหุงข้าวเหนียวมา 2 กิโล เราแบ่งใส่ถุงละกิโล เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้บนกองฮิวมัสหรือว่าดินที่มีสภาพของใบมงใบไม้เนี่ยทับถมกันนะครับ เพื่อเราหวังว่าจะเก็บตัวจุลินทรีย์ที่มันจุลินทรีย์รวมที่อยู่ในใบที่ย่อยเป็นฮิวมัสแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ เก็บยังไงเลี้ยวขวาเลย ขวานี่เลย ระวังเดินระวัง นี่เป็นหมายลับนะฮะ เดินไปเดินตรงไป ระวังลื่นระวังลื่นนะฮะ นี่จะเห็นเป็นรอยตีนหมานะ ไม่ใช่รอยตีนคน <laughs> ต้องระวังนิดนึงฮะลื่นฝนตก อึบ จับดีๆมีสิทธิ์ลื่นได้นะเนี่ย หาทาง ไว้ แถวนี้ให้ น่าจะเพิ่งไปไกล อย่าเพิ่งรีบเดิน ก็หาวิธี แถวนี้ก็ได้ เนี่ยไว้แถวนี้ก็ได้ พอน้ำมันไหลลงเห็นไหม
อืม
น้ำมันไหลลง น้ำไม่ขังแล้วก็เนี่ย จะเห็นว่ารากเลิกเนี่ยเศษซากอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยดีอันนี้ก็ระวังนะฮะ เป็นป่าโดยสมบูรณ์เลย ที่แถบนี้ อันนี้ฟิกนะฮะต้นฟิก
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้นมะเดื่อนะฮะเราจะมาดูนี่นะครับวิธีการเก็บเปิดกล่องออกมาของโฟมเราจะมาชวนมาดูนี่ครับ ราเชื้อราที่แบบ ในเชื้อราที่ใช้อากาศหายใจนะจะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย จะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นดม หอม ไม่มีกลิ่นแบบ พวกเกิดปฏิกิริยาแบบไม่ใช้อากาศอะไรพวกเนี้ย
เลือกที่ยังไงบอกยัง
อันนี้เราก็เลิกใบนี่เป็นข้าวเหนียวที่ผมหุงมาจากที่บ้านแล้วก็หุงมาเนี้ยใส่ถุงผ้าเขียวเงี้ยภาษาบ้านนะถุงห่อขนุนนะก็ไปเอามาแล้วก็วางเลยอันนี้เราไม่ขุดนะครับเราไม่ต้องการทำลายรากนะครับเราก็วางไปเลย วางเสร็จแล้วก็ หาใบไม้เอามาสองก้อนเลยอยู่ด้วยกัน อุ้ยตรงนี้มีมดแฮะ เดี๋ยวจะข้าวจะไม่เหลือนะฮะ เลือกที่ก่อนเมื่อกี้มีมดนะฮะเดี๋ยวข้าวจะไม่เหลือนะฮะโอเคไว้ตรงนี้แหละนัด แถบนี้แหละโอเค อันนี้เราก็เลือกที่ครับ ถ่ายไว้ช่วยจำกันด้วยนะฮะว่าเอาวางไว้ตรงไหน เอาอีกก้อนมาเลย อยู่ใกล้ๆกัน
แต่ไม้ผมอะ
เอาใบไม้ห่ม ใบไม้ห่มไว้ อันนี้เป็นแบบวิธีการเก็บแบบยูนิคมากๆปกติแล้วเขาจะใช้แค่เส้นใยเอากล่องมาเดี๋ยวกล่องมาครอบทำสัญลักษณ์ไว้ ดึงไปเลยตรงๆ เราก็ครอบไว้ จริงหา ไม้หรืออะไรมาวางไว้ กันว่าอะไรจะมากัดมากินนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเรามาดูผลกันว่าตัวก้อนข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากขาวๆเมื่อกี้อาจจะมีข้างนอกอาจจะเป็นแบบเป็นไฮฟ้าคือมีเส้นใยสีขาวเต็มเลยหรือว่าจะถึงอยู่ในช่วงที่แบบว่าข้างในจะเป็นมีเชื้อราสีชมพูอยู่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโดนกัดไหมจะรอดไหมนี่ก็ให้ดูนะครับบรรยากาศข้างในครับมีความเป็นป่า ในเมืองเลยล่ะเนี่ยป่าในเมืองเลยไม่มีทุเรียนแล้วนะฮะเนี่ยถ้ามองจากตรงนี้